สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางฮานอยนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม แปลกใจใช่ไหมคะ ไม่เห็นพี่น้องลงฮานอยนานมาก แต่ว่าบางทีพี่น้องก็ลงให้ที่กลุ่มแล้วก็วางให้ที่โพสต์ชุมชนนะคะ แต่คลิปนี้ไม่ได้ลงนานเลยค่ะ พี่น้องไม่ได้วางแนวทางฮานอยนานมากๆเลยแต่ว่ามีสมาชิกหลายๆท่านนะคะ ก็ถามถามมาเยอะเหมือนกันนะคะ ทักถามส่วนตัวด้วยนะคะ ว่าพี่น้องไม่วางฮานอยเหรอคะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลย หลังๆมานี่พี่น้องก็วางนะ แต่ไปวางในกลุ่มแล้วก็โพสต์ชุมชนอยู่นะ เมื่อวานนี้ก็เข้านะคะ วันก่อนก็เข้านะ วันศุกร์แล้วก็วัน เสาร์นะคะ เมื่อวานวันเสาร์นี่เข้าสามนอยเลยนะ ใครที่เห็นที่โพสต์ชุมชนนะคะ แล้วก็สมาชิกในกลุ่มนะ ส่วนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะ พี่น้องก็เลยทำคลิปให้นะคะทำคลิปให้ก็จะมีแวบมาบ้าง <laughs> หายไปบ้าง ถ้าไม่เห็นก็จะพยายามลงให้ที่โพสต์ชุมชน ถ้าไม่ได้ทำคลิปนะคะ แต่ก็พยายามจะทำคลิปเหมือนเดิมนะสำหรับฮานอย อ่าสำหรับวันที่ ยี่สิบสอง นะ วันอาทิตย์นะคะ พิเศษ ฮานอยพิเศษนะ พี่น้องให้เด่น รูด แปดนะคะ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อย จะได้เด่นๆนะคะ พี่น้องให้เด่นรูดแปดนะ แปดแล้วก็ แปดแล้วก็หกค่ะ หกนะคะ อ่าจับคู่ก็จะมี แปด แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ อ่าเดี๋ยวเขียนแบบนี้ดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่ไม่มันจะได้ไม่ยาวไปนะคะ อ่าเอาอย่างนี้อ่านี่อ่าเดี๋ยวนะ แล้วก็ส่วน แล้วก็จะมี หกหนึ่งนะคะ หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็หกเจ็ดนะคะ สำหรับสอง จับคู่นะสำหรับจับคู่นะคะ ทีนี้ก็จะเป็น นอยปกตินะคะปกติเปลี่ยนสี ฮานอยปกตินะคะ นอยปกติเด่น รูด นอยปกติเด่นรูด หกนะคะ แล้วก็เจ็ดค่ะ จับคู่นะคะก็จะมีหกหก หกเจ็ด หกแปดนะคะ หลักเจ็ดก็จะมี เจ็ด ศูนย์ เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ สำหรับ ฮานอยปกตินะ ทีนี้ ฮานอย วี ไอ พี นะคะฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี เด่น รูด เด่นรูด เจ็ดนะอ่ะ เปลี่ยนสีก่อนลืม เจ็ดนะคะ เจ็ดแล้วก็เก้าค่ะ เจ็ดแล้วก็เก้านะจับคู่ก็จะมี เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แล้วก็ เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้านะคะ เอา แล้วก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่นะคะ นี่ ถ้าไม่รูดจะวัดดวงจับตามที่พี่น้องเลือกให้ก็วัดดูได้นะคะเมื่อวานนี้ก็ เข้านะคะเข้าเจาะทั้งสามนอยแต่มันก็ไม่แน่นะคะบางทีพี่น้องอาจจะเลือกคู่ให้พลาดเพราะว่าพี่น้องจับให้หลักละแค่สามคู่เองนะคะหลักละแค่สามคู่เองอาจจะเลือกพลาดไปเนาะแต่ถ้าเราไม่อยากลงทุนเยอะวัดดวงก็ลองตามนี้ได้นะหกเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่แต่ต้องกลับด้วยนะคะ จะเล่นทุกตัวต้องกลับด้วยนะสำหรับ อ่า อ่า อ่านี่ค่ะ ทุกตัวต้องกลับด้วยนะก็ฮานอยนะคะเห็นชัดอ่าไม่งงใช่ไหมคะพี่น้องไม่ได้ไอ้นี่ไปเนาะ หรือว่าจะเลื่อนให้ห่างไหมแบบนี้ไหมจะได้ดูง่ายแยกเป็น น้อยๆไปเนาะอ่ะดูให้แบบนี้นะ ก็ อ่ายังได้เต็มจออยู่นะคะอ่ะเลือกให้แบบนี้แล้วกัน อ่าอันนี้ก็ว่างลงมาหน่อย นี่ เต็มไหมเต็มจอไหมคะอ่าครบเนาะเต็มจออยู่โอเคฮานอยวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมนะคะยี่สิบสองสิงหาคมพิเศษเด่นรูดแปด หก นะปกติเด่นรูดหกแล้วก็เจ็ด วี ไอ พี เด่นรูดเจ็ดกับเก้านะคะ เราก็มาลุ้นกันเนาะสำหรับฮานอยสมาชิกที่ชอบลุ้นฮานอยนะคะก็สามารถดูได้นะคะแต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยเพราะว่ามีสมาชิกหลายๆท่านก็ ชอบลุ้นฮานอยเลยทีเดียวนะคะพี่น้องก็พยายามจะ คิดคำนวณออกมาให้เป๊ะให้ปังให้มากที่สุดนะ ห่างหายไปนานนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับสมาชิกที่ติดตามรับชมพี่น้องอยู่ให้กำลังใจกันก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายขอบคุณค่ะ